สวัสดีครับผมชื่อสุภกิจวงศ์ปานะครับ นี่คือวันจันทร์หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ รายการมายากลของเราก็ได้กลับมาแล้ว หลังจากที่หายไปนาน ตามที่ได้สัญญาเอาไว้ แน่นอนผมทำตามสัญญาอยู่แล้ว เอาละครับผมวันนี้ผมก็จะแสดงมายากลในการอัญเชิญสิ่งของต่างๆขึ้นมาบนมือ เอาละครับ ดูนะครับนี่คือมือที่ว่างเปล่าและก็กำไว้แบบนี้ ตอนนี้ผมก็จะอัญเชิญมาได้ ผมก็จะตั้งเอาไว้นะครับ เอาละครับผมก็อัญเชิญขวาขวดน้ำมา ผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับผมอัญเชิญออกมาหมดเลยครับ เอาครับรอพักหนึ่งนะครับ เอาครับตอนนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะอัญเชิญปากกาขึ้นมานะครับ เห็นแล้วผมอัญเชิญปากกาขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับผมก็จะอัญเชิญบางสิ่งบางอย่างออกมาอีก เอาละครับตอนนี้ผมก็จะอัญเชิญผ้ามานะครับ เอาละครับผมก็อัญเชิญผ้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะตั้งไว้อย่างนี้ แล้วของมันก็จะหายไปนะครับ เอาละครับผมก็จะเปิดออก เห็นไหมครับของหายไปหมดแล้ว อัญเชิญมาแล้วก็สิ่งให้หายไปได้นะครับ เอาละครับผมก็จะอัญเชิญมันขึ้นมาใหม่นะฮะ เอาละครับผมก็จะนี่ไงครับเสกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เอาละครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานเกี่ยวกับมายากลของผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็มีฝีมือในการแสดงมายากลอยู่ เอาละครับคุณจับไม่ได้เลยเหรอสิครับถ้ารู้ก็บอกได้นะฮะ แต่ผมว่าคนคงจะไม่รู้ และเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว รายการมายากลน่าจะเป็นคลิปที่ดีสุดแล้วมั้ง